ตอนนี้ก็หมายความว่าการเจริญพระกรรมฐานกี่แบบก็ตามย่อมมีอารมณ์เสมอกันหมด คือหนึ่ง เราจะต้องตัดกังวลเสียหมดตามที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าปริโภ ขึ้นชื่อว่าความกังวลใดๆต้องไม่มีกับเรา รายการที่สอง ทุกท่านจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ถ้าจะบริสุทธิ์เฉพาะเวลาปฏิบัติกรรมฐานไม่มีผล เราจะสังเกตกันได้ว่าคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์ อารมณ์ทิพยคุยานไม่เกิด หรือบางท่านศีลบริสุทธิ์แต่ว่าบริสุทธิ์ไม่มากบกพร่องในศีลแต่ศีลไม่ถึงกับขาด มีสมาธิพอสมควร สามารถจะยกจิตขึ้นสู่เขตพระจุลามณีเจดีย์สถานได้ แต่ว่าเข้าพระจุลามณีไม่ได้ อย่างนี้ที่ว่าผู้นั้นเป็นผู้บกพร่องในศีล คือการปฏิบัติแบบนี้นะจับคนได้ไม่ผิด ถ้าหากว่าศีลบริสุทธิ์สมาธิทรงตัวดี คำว่าสมาธิทรงตัวดีที่ก็แนะนำบอกว่า ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้าว่านะมะเวลาหายใจออกว่าพะทะ บางคนบอกว่าเหนื่อยเกินไปอย่างอื่นได้ไหมก็ได้ ถ้าว่าจิตของท่านมีสมาธิดีมีศีลดี แต่ว่าวิปัสสนาญาณคืออารมณ์ปลดของท่านไม่ดี ก็ไปกันแบบประเภทคนไปในแดนขมุกขมัว หมายความว่าเวลาใกล้ค่ำพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่พระจันทร์ยังไม่ทันจะขึ้นเวลานั้นขมุกขมัวการรู้สึกเห็นภาพก็เห็นแบบนั้นดำๆทึมๆการรู้เห็นแบบนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจิตของเราอยู่ในขั้นของฌานโลกี ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่ในอารมณ์ของพระโสดาบัน การความรู้สึกเห็นก็จะเห็นคล้ายๆกับว่า เมื่อแสงจันทร์ตกไปแสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นมาแล้ว อารมณ์ที่สองก็ได้กับแสงทองขึ้น ยังมีความสว่างขนาดนั้นเห็นหน้ากันถนัด แต่ว่าไม่แจ่มใสเยอะเกินไป ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าเขตถึงพระอนาคามี ถ้าเข้าถึงพระอนาคามีนี่คล่องตัวทุกอย่าง การมีความรู้สึกเห็นทางจิตก็เห็นชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเรานั่งเห็นอยู่เวลานี้ และจะเคลื่อนตัวไปไหนก็เร็วฉับพลันพอนึกปุ๊บก็ถึงปับ นี่การจะดีหรือไม่ดีเห็นชัดหรือไม่ชัดไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูผู้สอน เป็นหน้าที่ของผู้ท่านเอง ครูมีหน้าที่เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัว มีหน้าที่ทำอาหาร เมื่อทำอาหารเราวางไว้ข้างหน้า เมื่อท่านไม่กินก็ไม่มีใครเขาจับยัดปากเข้าไปหรอก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่สนใจเพราะเราเลว ความเลวของเรานี่ใครจะแก้ไม่ได้นอกจากเราอย่างเดียว เลวก็เลวยังไงก็จะพูดให้ฟัง ตามระเบียบของการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรก เราจะต้องตัดความกังวลคือความห่วงใยทั้งหมดทุกอย่าง จะไม่กังวลถึงทรัพย์สินต่างๆคือที่เป็นของเราและเป็นเรื่องของเรา หมายความว่าเวลานี้เนี่ยเราจะไม่เอาใจไปยุ่งกับทรัพย์สินต่างๆทั้งหมด ทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามไม่ยุ่ง รายการที่สองจะไม่ห่วงสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ สามเราจะไม่ห่วงบิดามารดาบุตรธิดาสามีหรือบุคคลผู้เนื่องถึงกัน และรายการที่สี่เราจะไม่ห่วงร่างกายของเรา ตัดเสียหมด เอาจิตอย่างลงสู่ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ความรู้นี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า และผลที่จะพึงได้รับก็ผลเป็นผลที่ได้รับเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าที่ได้รับแต่เรากำลังของเราอ่อนกว่า วันนั้นพระพุทธเจ้าได้รับแรก เป็นวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ และก็มาจุตูปปาติญาณรู้ว่าคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดก่อนจะมาเป็นคนนี่มาจากไหน ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน แต่ของเราขยับเข้าไปนิดเป็นการได้มโนยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ นี่เป็นอนุว่าเราจะต้องตัดกำลังใจอย่างพระพุทธเจ้าตัดกังวล ตัดกังวลนอกไม่สำคัญเท่าตัดกังวลใน เราเป็นคนไม่มีอะไรทั้งหมด พ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีทรัพย์สินไม่มี แม้แต่ร่างกายของเราที่ตั้งอยู่เวลานี้ร่างกายมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นเปรียบเหมือนเสมือนบ้านเช่าชั่วคราวมันแก่ไปทุกวัน แต่มันก็มีอาการป่วยในที่สุดมันก็ตาย มันตายเราไม่ได้ตาย คำว่ามันตายก็หมายถึงร่างกายตายแต่จิตใจไม่ได้ตายไปด้วย เมื่อจิตใจไม่ตายถ้าจิตดีจิตร่างกายตายจิตไม่ตายจิตมีอารมณ์ดีเป็นกุศลก็ไปสู่สวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างนิพพานบ้าง ถ้าจิตเลวก็ไปตกนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างไปอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างมาเป็นคนบ้าง การที่มาเป็นคนไม่ได้หมายว่าจิตดีนะจิตมันเลว มันติดอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมมันจึงมาเป็นคน เกินการเกิดเป็นคนนี่อย่าทะนงตนและว่าวิเศษ เราเป็นทาสทุกอย่างทาสของตัณหา เราจึงมีความทุกข์ เป็นอันว่าให้ทุกคนตัดกังวลเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดร่างกายเราโดยเฉพาะ วันนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงดำริว่า เมื่อนั่งอยู่ที่โคนต้นโพธิ์ท่านทรงตั้งใจว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นไทย เลือดและเนื้อจะแห้งไปแม้ชีวิตทินตินทรีย์จะตักใสเราก็ยอมพร้อมที่จะไม่ยอมลุกจากที่นี้ ถ้าไม่ได้ก็ขอให้มันตายไปเสีย มันจะตายก็เชิญตายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เราก็ต้องตัดสินใจอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน